สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามลาวประตูชัยดาวโจร ดาวโจรก็มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เห็นดาวโจร มื้อนี้เห็น มื้อวานนี่บ่เห็น คือว่าผู้จัดส่งบ่ส่งรายการมาก็เลยบ่ได้จัด เพราะว่าผู้บ่ฮู้ว่าออกตัวใดเดินตัวใดมาเนาะ ผู้ต้องรอทางฝั่งพุ่น ทางพุ่นส่งมาก็จั่งจัดให้ เพราะว่าผู้เป็นผู้คำนวณอย่างเดียว บ่ได้ดู บ่ได้เบิ่งว่าเลขออกตัวใดตัวใด ส่งตัวออกมาแล้วจั่งมาคำนวณทีหลัง คันบ่มีมาก็คือบ่ได้คำนวณแม่พี่น้อง ก็เลยได้ตั้งแต่เมื่อวานเลย ลาวชุดลาวประตูชัย สันติภาพ ประชาชนลาว เอกตา ได้สามสี่รายการ แต่ว่าก็เข้าลาวเดียวพี่น้อง คือลาวประตูชัยแล้วพี่น้อง แตกตรงๆ พี่น้อง 90 790 พี่น้องเอ้ย ออกบน วันนั้นก็หลุดหมด ดาวโจรก็บ่มี เมื่อวานนี้ ก็ยังก็คายอยู่ว่าได้แตก แต่ว่าหลุดไปสามเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ยืนได้อยู่ บ่ถึงกับล้มละลายเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งของวันที่ 25 พี่น้อง ดาวโจรกลับมาแล้ว เป็นตัวใด มื้ออื่นเช้าก็ว่ากันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจรสตาร์จับคู่เลยเมื่อวานนี่บ่มา มื้อนี้มาแล้ว แตก มื้อนี้แตกมาแตก ดาวโจรสตาร์จับคู่ 12 56 96 วิ่ง วิ่ง 96 วิ่ง 96 96 วิ่ง โอ้ย เคยเป็นจังซี่เนาะ เลข 6 เอ้า เข้าใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะ 96 วิ่ง วิ่ง 96 กลม 96 รอง 56 รอง 12 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 อย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเข้ามากวน เดี๋ยวจังจับลาว สมบูรณ์ก่อน เดี๋ยวนี้มีแต่ตัวเป็นหวัดแมวแมว บ่ค่อยสำบายแมวน้อย เบิ่งอย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่น เขียนเลขให้เพิ่นก่อนนี่ ลาวประตูชัย ประตู ชัย ประตูชัย จับคู่ 0 01 01 16 16 16แล้วก็ 01 16 90 90 วิ่ง วิ่ง 16มาเสียดีแต่นะหน่อยๆนี่ เดี๋ยวลองจับเลขเด้อ หาเลขแม่นๆจังมาจับเด้อ ไม่ใช่จับอยู่ 16วิ่ง16วิ่ง1กับ6กลม1กับ6ร่อง01ร่อง90คู่วิ่งเด่น1ร่อง6อย่าเล่นอย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น อย่าเล่นตาสิเขียนเลขให้เพิ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าหยุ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 ่งซุมื้อคือบ่มากวนฮะ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆลูกอยู่ซื่อๆ อย่าเข้ามาเล่น นอนลงเร็วนอนลงเออนอนลง ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 90 90 91 91 91 90 91 93 วิ่ง วิ่ง 93 วิ่ง 93 93 วิ่ง กลม 93 รอง 90 91 รอง คู่วิ่ง เด่น 3 รอง 9 ประชาชนลาว ประชาชนลาว ชนลาว ชนลาว จับคู่ จับคู่ 41 41 34 34 เอาเล่นกระดาษกันเลย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเล่นลูก อย่าเล่น อย่าเล่นเว้ย เล่นกระดาษกันแล้ว 1 3 4 3 6 36 ไปทางหลังแล้ว ไปทางหลัง เดี๋ยวมีทางหลังเด้อ สั่งมาหาเล่นเอ้ย กำลังเขียนเลขให้เพิ่นมาลูก วิ่ง วิ่ง 36 36 วิ่ง กลม 36 รอง 34 รอง 41 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 3 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็กต้า เอ็กซ์ ต้า อย่าออกไป อย่าออกไป อย่าเล่นลูก อย่าเล่น อย่าเล่น สิแล้วแล้ว นี่ ต้องไปกวนซื่อๆ นี่ ต้า จับคู่ อย่าออกไปหน้าจอ อย่าออกไปหน้าจอ จับคู่ 78 70 97 97 วิ่ง วิ่ง 70 70 อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เบิ่ง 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 70 วิ่ง กลม 70 ร่อง78ร่อง97คู่วิ่งเด่น7ร่อง0เขามาบังยังไงเขามาบังยังนะ เขามาบังทำไม ตาสิเขียนเลขให้เพิ่นเบิ่ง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 อย่ามาไกลอย่ามาไกลเบิ่ง เป็นจังไดเนาะแมวนี่นะ มาอยู่ใกล้ๆอยากมาเล่นน้ำไหมอยากมาจับอยากมาบ่ายน้ำนอนลงนี่นอนลงนี่นอนลงนี่เออนอนลงนี่เมฟลงนี่เออนั่นล่ะ ให้เขียนเลขให้เพิ่นกันไหม สิโศกบ่เพิ่นสิโศกนี่เนาะมาเบิ่งมาเฝ้าครับปานนี้ กลุ่มเบอร์กลุ่มพี่น้องเบอร์กลุ่มเบอร์กลุ่ม เบอร์กลุ่มไลน์ เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเข้าฟรีเด้อกลุ่ม บวก 6 6 9 9 3 4 4 9 8 2 8 2 2 3 8เบอร์ไลน์ ของปูเดชเด้อพี่น้องเด้อกันว่าปูเดชจังแมนเด้อ ในไลน์ชื่อว่าปูเดช เบอร์ไลน์ พี่น้องดาวจนกลับมาแล้วพี่น้องเด้อมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้า6 ที่ 6 ทุ่มครึ่ง จะนอนหลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อดาวจนกลับมาแล้วมื้อไปเพิ่งว่าในมื้อเดียว ดาวจนสตาร์วันที่25กรกฎาคม2567กลับมาแล้ว จับคู่12 56 96วิ่ง96กลม96ล่อง12ล่อง56คู่วิ่งเด่น6ล่อง9ลาวประตูชัย01 16 90วิ่ง16กลมเด่น16ล่อง01 90คู่วิ่งเด่น1ล่อง6ลาวสันติภาพ90 91 93วิ่ง93กลม93ล่อง90ล่อง91คู่วิ่งเด่น3ล่อง9ประชาชนลาว 41 34 36 วิ่ง 36 กลม 36 ร่อง 41 ร่อง 34 คู่วิ่งเด่น 6 ร่อง 3 ลาวเอ็กต้า 78 70 97 วิ่ง 70 กลมเด่น 70 ร่อง 78 ร่อง 97 คู่วิ่งเด่น 7 ร่อง 0 พี่น้องไผเข้ามาแล้วโชคๆ มันๆ กันได้พี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกัน เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคน เงินนองทองไหลพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนกันได้พี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้เข้ามาเบิ่งมาชม ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี